สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Alien Dark Descent นะครับผมวู้ฮู้นะมาเรามาต่อจาก part ที่แล้วเลยดีกว่านะครับเราจะไปตามหาแคสเซนดาแต่ตอนนี้ หลุดออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะครับดูแผนที่ทุกคนดู โอ้โหมึงเดินพล่านเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวมันเดินไปทางเนี้ยแล้วก็เดินกลับมากลับไปนู่นไป วนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะผมไม่รู้จะออกยังไงเลยตอนเนี้ย ผมจะลองสั่งโดรนนะครับเพื่อไปทำการกระทืบมันนะดูซิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า
Sending recon drone.
มาดูกันว่า
Drone in position.
Drone spotted.
เอ้ยมันไม่เห็นเหรอเดี๋ยว
Focus fire on target!
ว้ายช่วยด้วยครับ
Sending recon drone.
มานี่ ตามมา ไอ้น้องตามมาเร็ว
Drone in position.
เฮ้ยมันช่วยได้ว่ะ เฮ้ย
More signatures spotted.
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
Sending recon drone.
เฮ้ยช่วยใช้ได้ว่ะ
Drone in position.
มันออกมาปะ
I have multiple signals.
มันน่าจะออกมานะมาดิมาเมียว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 
Sending recon drone.
โอ้โหเยอะชิบหาย โคตรเยอะนี่ไง นี่ไงนี่ไง ยิงให้หมดยิงให้หมด
Drone in position. Sending recon drone.
เมียวเมียวเมียว มาดิมาดิ
We didn't come here to enjoy the view, so move now.
มา บูโดนไม่โคตรมีประโยชน์อะบอกให้ มาอีก
Drone in position.
เมียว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  นี่ไงนี่ไง วู้ฮู้ โคตรมีประโยชน์เลยว่ะ
Sending recon drone.
มีอีกไหมอะเหมือนจะมีอีกนะครับ ให้มันลองเมียวเมียวไป ถ้าระยะนี้มันจะเห็นได้ยินปะ
Drone in position. Sending recon drone.
อุ้ย ออกมาออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว มามามา
Drone in position.
ออกมามามา
Sending recon drone.
เฮ้ยอย่ามาทำร้ายโดรนของฉัน มันไม่สนใจโดรนเลยครับ นี่ไง วู้ฮู้ โคตรดีเอากลับไปหาเจ้าของได้ซะไปไปไป
Drone in position.
กลับมาเลยลูกพ่อขอบคุณมาก
Come here, boy.
Move on!
ต้องรีบไปแล้ว มันกำลังจะมาอีก แต่ไม่ช้านี้
Double time!
วุ้ยโดรนไม่โคตรมีประโยชน์อะบอกให้ คืออย่างซอบเลยอะ โอ้โหห้องนี้ห้องครัวนะครับ น่าจะนะ โอ้โหอันนี้ห้องเย็นนะ <laughs> เย็นจริง
Drone reacquired.
ห้องนี้มา ได้นะครับ
Safe position taken.
เราไม่ต้องไอ้นี่ ผมขอเจาะระบบ
More signals incoming.
ตรงนี้ก่อน
Right now.
โอเค ฝั่งนี้แฮก
Hacking terminal now.
ออกได้แล้วต้องมาฝั่งนี้นะครับนี่ ขอดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โดรนไม่โคตรดีอ่ะจริงๆนะ โดรนแม่งแบบสุดจัดอ่ะ ถึงก็กระสุนโดรนมันจะหมดไปแล้วก็ตามอ่ะ
Access granted.
กลับมา หาเจ้าของยัง
Safe position taken. Come here, boy.
โอเคกลับไปแล้วครับ ป่าดูข้างในมีอะไรบ้าง ขอพยาบาลแล้วก็มีคนเดสมอลท่องอยู่
Let's see what's inside.
ค้นหาดูซิว่าเขามีของที่เราต้องการหรือเปล่า <laughs> แกไม่รอดแน่ เอ้า โอ้ยหุ่นยนต์
I have multiple signals.
8พลังชีวิต
Come on, team!
ให้เขามาช่วยเราได้นะครับในภารกิจนี้หรือจะส่งไปดีส่งกลับดีป่าวะ ส่งกลับได้ครับถ้ามาทางนี้ ตรงนี้มันล็อกปลดล็อกไม่ได้นะครับอุปกรณ์ไม่มีโถ่เอ้ย อุ้ยอุปกรณ์หมดแล้วเหรอ ชิบหายละ อุ้ย ใครแม่งเดินมาวะ เฮ้ยอย่า
Safe position taken.
เดินมาแล้ว
Drone spotted.
sniper จัดการมัน ยิงหัวแตกเลย
Got you in my sights. You like that, huh?
หัวแตก โอ้ตรงนี้ปลดล็อกได้ปะไม่ได้ครับไอ้นั่นเราหมดแล้วอ่ะไอ้เจ้านั่นอ่ะ ผมต้องเอาผู้รอดชีวิตคนนี้ออกไป หรือว่าเราเอาไปช่วยดีวะ เอาไปช่วยดีกว่าเนาะผมว่าน่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอ alien ฝั่งนู้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เซอร์ไพรส์มัน มันไปฝั่งนู้น <laughs> โถ่เฮ้ย
Quiet.
มา
Didn't see us.
จริงมาจริง เคยหัวแตกเปล่า
Got you in my sights.
ไม่เคยอะดิจัดให้เลย
Come on, team!
โอเคไป
Hurry up, squad!
Android มี iOS ด้วยป่ะ
I have multiple signals.
โอ้ว้าว คือ
Copy.
หุ้ยได้กระสุนแล้ว เอาไปด้วยแล้วกัน
Let's see what's inside.
<laughs> เหมือนจะไม่ได้ใช้อีกต่อไปแล้วคือแบบว่าเดี๋ยวก็จบเกมแล้วอะไรเงี้ยก็คือเอาไปด้วย เยี่ยมยอดไปเลย ปะ ฉันมีพลเรือน
They're headed our way.
เป็นหุ่นยนต์โอ้โห ทุกคนดูฮะเละแบบ เละเลย แล้วก็ไม่มีไปไหนได้แล้วไปไหน ไม่ได้แล้ว
More signatures spotted.
โอ้ my god ปลดล็อกเอ้ยแจมเฮ้ยเดี๋ยว ใครวะ ใครมันขี้สงสัยวะ ชิบหายแล้วอีกตัวหนึ่งกำลังจะมา รีบหน่อยรีบหน่อย
Access granted.
ไปไปทุกคนไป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 
Drone spotted. Come on, team!
ออกมาออกมาออกมา นั่นไงมันเห็นจนได้
They're headed our way.
Check your vitals.
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหานี่ไง
Light him up!
เออ
Hurry up, slugs.
มาฝั่งนี้จะได้ไม่ต้องยิง นี่ไง
Good job, guys.
เอาว่าเดี๋ยวเอา Android คนนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะช่วยเราได้นิดหน่อย นะ
Check your vitals, squad.
ไอ้ตัวนี้มันเอาไปทำได้อะไรได้วะแบบว่าช่วยอะไรได้ในยานวะจำไม่ได้แล้ว คือลืมน่ะ <laughs> ลืมหมด แล้วน่ะ
Got something on the tracker.
มาวะ มาดิมาดิ มา โอ้ยไอ้พวกนี้ดีกว่า ยิงปุ๊ระเบิดไปได้อยู่ครับ ตรงนี้ ถึงอยู่
Grenade!
We're intercepted.
ฮ่าฮ่า
Great.
ระวังระวังระวัง
Got our set. Look alive.
I hate that place, man.
มัน ไอ
Move on.
เขาเรียกว่าระเบิดครั้งใหญ่จะมาแล้วเขาเรียกว่าระเบิดครั้งใหญ่หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ อุ๊ยอันนี้ได้
Grenade!
นี่ไงนี่ไง
Bring him down!
อยากโดนเหรออยากได้อยากโดนเหรอฮะ
Got you in my sights.
ระวังหัวแตกนะ
Done, Marines. This elevator should take us right to the SATCOM room.
เยี่ยมเลย เยี่ยมยอดมาก ลิฟต์นั่นจะพา เราไปตรงนั้นอะ
No signals incoming. Double time!
ภารกิจของเรา20 กว่าวินะครับ ไปอยู่ในรถเลยได้ไหม <laughs> ขอไปอยู่ในรถเลยได้เปล่า เนี่ยแล้วเอาหุ่นยนต์ไปด้วย <laughs> โคตรโกง เราตั้งหลักไปตรงนี้นะครับ ยิงเลยยิงเลย
Move on!
มาดิมาดิ โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไป
Man, I don't like that.
ต้องตั้งละต้องตั้งจริงแล้วอันนี้
Suppressive fire!
Tango down.
เฮ้ยข้างหลังเข้ามาเวรกรรม
Warrior in sight!
โอ้เยอะเกิน แกก็โดนไปซะ
Requesting air support. Changing mag.
เย้นี่ไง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 เอาไว้ข้างหลัง
It hurts! Do something!
โอ้ อ้าวจบลงแล้ว โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Hold on, Marine. This won't be long.
มึงยิงซะเยอะเลยจ้ะ ยิงกันตบตับตบตับ
There you go.
อันนี้หมดแล้วนะครับเราก็ต้อง พอแล้วอันนี้จบแล้วไป
Move, move!
Let's go Let's go อยากกลับก่อนจริงๆเลย แต่มีภารกิจ ค้ำคออยู่
There's something around.
ฝั่งขวานี้มีอะไรไหม ดูไปเรื่อยๆนะครับ ต้องหนีออกจากพื้นที่ ที่คิดว่าจะมี alien นะครับ มันจะมาเรื่อยๆ ตรงนี้สามารถระเบิดได้โอเค
Come on, team!
ไม่จำเป็นนะครับ ฝั่งขวามีอะไรไหม ฝั่งนี้เข้าห้องได้นะครับแต่มันเข้าได้อยู่แล้ว มีคนหรือเปล่า ตอนนี้ผมต้องการ มี alien ปะวะไม่มีเนาะ โอเค ไป
On it.
เก็บกล่องพยาบาล กล่องพยาบาลเราเหลือๆอยู่แล้วสบาย
Let's see what's inside.
ๆโอเคไปวันนี้
Wait. I think we lost him.
เฮ้ยมีปะวะ ไม่มีนะโอเค
Hurry up, squad!
ไป นี่มีลิฟต์นะครับเดี๋ยวขอสำรวจแถวๆนี้ให้หมดก่อนเนาะเพราะว่า เจอของสำคัญนี่ยุ่งเลย มีของไหมครับโอ้ nice เฮ้ยโคตรชอบเลย
Let's see what's inside.
รถกำลังยิงอย่างมองมาแล้ว ฝั่งนี้สามารถเปิดเป็นไอ้นี่ได้เป็นห้องแบบ เขาเรียกว่าเปิดเป็นห้องได้นะครับเปิดห้อง
Come on, team!
ฉันไม่สนหรอก เพราะว่าฉันมีประตูแล้ว นี่พยาบาลอีกแล้ว เก็บไม่ได้แล้วด้วย
On it.
เปิดตรงนี้ ต้องใช้อะไร
Let's see what's inside.
โอเคต้องใช้ประแจ ไขควงหรือเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ประแจใช่ไหม วัสดุ ไป เรียบร้อยของเรียบร้อยแล้วไปเลย ปกป้องเหรอปกป้องทีมงานตายซะ
Hurry up, squad!
ไปทุกคน let's go ชั้น2นะครับ ที่ไปยังด่วนยิ่ง นี่เราไม่ส่งใครไปทางนั้นอะเราจะอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหเชี่ยเยอะชิบหาย ขั้นสุด
The oppressor's here! Open the shutters!
ทุกค
Let the ascended in, brothers!
น
We're spotted!
ยิงตรงนี้ก่อน
Kill that bastard! Brothers, I'm hit!
ยิงเวนนี้ก่อนโอ้ย alien ก็มาเวรกรรมจริงๆ ยิงปุ๊ระเบิดไปทางนี้แล้วก็
I'm out!
โอ้โหชิบหายแล้ว ผมลืมกดสั่งให้มันลุก
Wake up! Can't go down. That gun's a freaking lawnmower.
ไปยิงไป โอเคโอเค อันนี้ยิงไม่ได้
Changing man!
sniper
Go!
โอ้โหมันยิงไม่โดนเลยไงวะ
I'm out!
โอเคโอเคโอเคยิงไปยิงไป sniper จัดการตัวนี้ ยิงไม่ได้ว่ะตัวนี้ยิงได้อยู่
Take a breather. Watch that stretch.
ปิ้ว
Kill that bastard!
ยิงมันยิงมันเยี่ยมไปเลย
That's a SATCOM console.
ไป ควบคุม
Roger.
ไปเปิดคอนโซลเลย
Stay still. Gonna patch you up.
อันนี้ก็อ๋อนี่พยาบาลนะครับรอก่อน นี่ครับ เจาะระบบหูช้าจังเลยอ่ะ อ๋อผมกดไอ้นั่นนี่ หว่า
Here you go. Good as new.
<laughs> ลืม โอเคแล้วอีกคนนึงก็
Come on, team!
ไปหาของให้เรียบร้อย เราต้องจัดการแล้ว
There. Like it didn't happen.
นี่พยาบาลเยอะจัด
Let's see what's inside.
โอเคทุกคนมาฝั่ง นี้แล้ว
Move, move!
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตรงไหนสามารถที่จะแอบได้บ้างนะครับตรงนี้แอบได้นะครับถ้ามันขึ้นมาทางลิฟต์ก็ น่าจะได้อยู่นะ
Guys, let's get the fuck out of here!
โอเคได้ไปกันเลยตรวจสอบ
Roger.
I don't hear them anymore. We're clear.
โอเค ตอนนี้รู้สึกตัวใหญ่กำลังจะมาใช่ไหมตัวใหญ่เนี่ย มันขึ้นลิฟต์มาได้วะ
Uplink established.
ทำการเชื่อมต่อแล้วให้ตาย
Damn!
สิห้องทดลองนั่น
The lab is buried deep under the mountain.
อยู่ตึก ใต้ภูเขาเลย
It's like a blast-hardened elevator shaft behind a massive door.
อะดูเหมือน มี ปล่อยลิฟต์
No signs of access codes.
กับระเบิดซ่อนอยู่ ด้วยนะ
A proper doomsday vault, huh?
อาจจะเป็นหลุมหลบภัย ก็ได้นะมีวิธีอื่น
Any other way in?
เข้าไปหรือเปล่า
Not without digging through the mountainside.
ไม่มีเลยถ้าไม่ขุดลงไป
No.
ตรง นั้นอะ
It's the door or nothing.
ไม่มีประตูหรืออะไร เลยอะ
Find something, Hayes. Your daughter's waiting.
หาอะไร ก็ได้ช่วย หน่อยนะเฮดดูเหมือนจะ มี
Looks like there are power loaders down in Hangar C.
power loader ที่ โกดังโรบิซี่
Maybe they can force the door open before their servers burn out.
นะอาจจะใช้กับ บังคับเปิด ประตูได้นะ
Let's give it a try, Marines.
งั้นไปลองดูกันเลยทหารรู้สึกว่าไอ้จ่าเขารู้จะไม่ไหวแล้วนะ เสียงเขาแบบว่าอิดโรยมากเลยครับ จากทรงแล้วน่าจะไม่รอด <laughs> จากทรงแล้วน่าจะตาย
Right now!
คือน่าจะหนักหน่วงครับเพราะเขามี จิตสัมผัส กับ alien โอ เค
Come on, team!
วิ่งยับเลยไหมอ่ะ
Hurry up, you slugs!
ก็ต้องวิ่งยับแหละ ไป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  ต้องขึ้นรถหรือเปล่า อยู่บนรถไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ต้องไปฝั่งนี้นะครับประตู
Bring it on, you bastards!
โอเคปะ ไปกันต่อได้แบบต่อ เนื่อง
Got something on the tracker.
อุ๊ยใครมาน่ะ แขกหรือเปล่า แขกตี้หรือเปล่า โอเคเข้าไป
Okay.
โอเค
Somebody gets in a power loader quick.
ใกล้ถึง power load แล้ว
Everyone else, set for covering fire.
นะ
Don't leave it hanging.
ยิงคุ้มกันด้วยอย่าลืม
We're in some real pretty shit now!
เพราะว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาใกล้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวใช่ โอเคผมขอเข้าไปในนี้ก่อนแล้วกัน มันมีตัวอะไรไม่รู้เดินดุมๆมาด้วยนะครับตรงนี้ จัดการได้ไหมอ่ะ โอ้พี่เอนะครับเดินไปเลยเดินไปเลยไปเลยนั่นแหละเดิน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 ไปนี่เลยเดินตรงนี้เลย รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย ยังไม่รู้ตัวอีกตัวระเบิดโอเค
Copy.
power loader
Move on!
All right, let's give it a go. Good thing I have a class 2 rating.
โอเคโอ้โหมานพืบเลย เวน
Hurry up, you slugs!
จะเลยแล้วกู
Bring them down!
รีบมารีบมาเดี๋ยวก่อนนะครับผมว่าผมน่าจะสั่งรถไปทางนู้นได้ เฮ้ยสั่งได้ว่ะ
Land support required!
โอเค
Hang on, our ride is coming.
สั่งรถมาได้ครับ
There's something around.
นี่ไงนี่ไง เป็นไงอ่ะฉันมีรถเว้ยหนุ่ม
Bring them down!
มีคุ้มกันเอาไว้มีคุ้มกันเอาไว้
Tango down.
เฮ้ยตัวใหญ่ที่มา เก็บได้เก็บได้ตัวใหญ่เก็บได้เก็บ เลย
On my way.
<laughs> คุ้มกันด้วยของดีของดี
I hate this job.
ดีมากๆ โอเค เดินเดินคุ้มกันไปครับ รถมารถมา
Let's rock!
เยอะเยอะจัดเยอะจัดแบบเยอะมากๆใหญ่มากๆเนี่ย
Suppressive fire!
Specify อ้าวผิดที่ผิดทาง
Move on. Changing man!
เฮ้ยเราก็สนยิงโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ผมกันไว้ครับ ฝั่งนู้นต้องไปหารถให้เร็วที่สุดเลยรถอยู่นี่ กูเดินช้าเหลือเกิน ไม่ทันใจจอร์ดเลย ไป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  อย่าทับกันนะครับ อย่าบังกันนะครับ หุ่นยนต์บอกว่าฉันมาทำอะไรที่ <laughs> หุ่นยนต์แบบงงๆอ่ะคือถ้ามีปืนให้แล้วก็เอาให้ไปแล้วอ่ะจริงๆนะ จะได้ไม่ต้องเสียแบบว่า กำลังพลนะเอาหุ่นยนต์ไปแทน นี่ช่วยได้มากอันนี้ครับ ต้องเอานี่ไปเปิดประตูเปิดทาง รอไปครับ เนี่ย
Move on.
ค่อยๆเดินครับนี่ โคตรสุดจะจับมาสิครับ ใครก็ได้อ ยากจะโดนจริงๆช้าเหลือเกิน
Move, move!
เดินมา ตรงนี้ป่ะประตูนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวรอเลยฮะรอยาวๆ เดินดุ่มๆไป <laughs> ช้าชิบหาย <laughs> เร็วดิ
Take a breather. Watch that stress, squad.
เดี๋ยวก็ได้สมอท่องกันหมด ผมขอใช้ท่านี้แล้วกัน สั่งให้ ความเครียดลดลง
Keep it together, you grunts!
บวกคิดบวกมากขึ้นนะครับ เฮ้ยมันควรสั่งบวกด้วยก่อนนะ อ๋อช่วยไม่ให้เครียด30วิ พอไหวอยู่พอไหวอยู่ คือไอ้หลอดเครียดมันจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับภายใน30วิ นี้
Come on, team!
แต่ที่เหลือแล้วก็เครียดกว่าเดิม อันนี้มีอะไรไหมไม่มีเราสำรวจไปแล้วนะครับ เฮ้ยช้าว่ะ คนตายครับ ไหนดูดิว่ามันจะทำอะไรได้ไอ้ power loader เนี่ย แหกประตูเหรอ นี่ไงโอ้โหเจาะประตูเจาะประตู
Looks like your power loader trick worked, Reyes.
ดูเหมือน กัน power loader จะได้
Thank you.
ผลนะเฮด
What can I say?
ขอบใจมากจะว่าไงดีล่ะ
I've learned from the best.
ใช่ แล้วงั้นไปตา
Now let's get inside and find Cassandra.
มหาแคสซันด้ากันเถอะ
Double time!
ไปไปไป หัวหน้าสั่งแล้วใช่ไหม โอเค วอปะ วอเที่ยวอะไร
Right now.
อันนี้วอนะครับผม ไปชั้นใต้ดินหนึ่ง Let's go ห้องทดลองลับ เสียวๆ จะดิ้นรนไปทำไมฮะโอบรับทุกสิ่งเอาไว้หาสิไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะเป็นผู้ถูกเลือกนะแต่ทุกคนสามารถเป็นใน แบบของตัวเองได้ใช่ไหมล่ะจ่าเฮด
That's not a pre-recorded message.
นั่นไม่ใช่ข้อความ เสียงที่อัดไว้นะคิดว่ามา
Do you suppose Marlowe's actually here?
โลอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม
I hope so.
หวังว่าคงจะอยู่นะ
We can shut him up for good.
จะได้จัดการเขา ให้จบๆไป
How are you holding up?
The sedatives Bookhart gave me,
ด้วยยา
they help.
เบอร์เคิลให้มาเป็น
There's always a whisper.
มันช่วยได้มากเลยนะแต่ผมก็ยังได้ยิน เสียงกระซิบ
Hearing someone talking in the next room.
แบบว่า เสียงใกล้มากๆเลย
Hang on, Jonas.
อดทน ไว้นะ
You still have a daughter to meet.
เดี๋ยวฉันจัดการให้โอเคคือเขามียัง
Come on, team.
ได้ยามาแล้วครับแต่ว่า
Hurry up, squad.
ก็ยังมึนๆอยู่ ยังได้ยินเสียง กระซิบแห่งความตาย
On my way.
เฮ้ยผมว่าควรจะออกไปจาก
Let's see what's inside.
เราควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะกลับก่อนดีไหมอะเพราะว่า มันปานกลางแล้วนะถ้าเกิดสูงมากก็คือเราอาจจะตายหาได้นะ เอาตรงแล้วอะ แต่ก็ช่างมึงเถอะไปดีกว่า โอ้ ไม่มีท่าทีว่าจะมีห้อง save แล้วก็หมดเวลาซะด้วยสิโอ้โห boss fight ปะเนี่ย <laughs> เชี่ย กูถามจริง ไม่มีห้อง save เลยเหรอ
It's quiet. Too quiet.
เฮ้ ยห้องอะไรอะ
Creepy fucking place.
Where to, Hayes?
นี่มันโคตรน่าขนลุกเลย
Frankly, I don't know.
พูดตามตรงนะฉันไม่รู้เลย นะห้อง
Secret lab means secret plan.
ทดลองลับก็คือไม่มีอะไรรู้
Search that place, find Cassandra, and get your men out of there.
คนที่ นั่น โอเคคนที่นั่นให้ดูแล้วตามหาคาซันด้าว่าอยู่ไหนบ้าง
Roger.
นี่นะครับ มันเป็น ห้องทดลองแต่ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะครับ
Let's see what's inside.
ดูจากสีของน้ำที่มันทดลองน่าจะเป็น น้ำที่เอาไว้ดัดแปลงใช่ไหม นี่ครับดัดแปลง เนี่ยน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน้ำเหนียวเหนียว โอเค
Let's see what's inside.
ตรงนี้ก็จะมึนเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมต้อง ค้นหาของ โอเคนั้นไปเลย
Move on.
เราไปหาคาซันด้ากันไอ้จ่าเราจะได้แบบ ว่ามีสมาธิในการทำงานบ้าง
Double time.
เป็นห่วงจะแย่แล้วเขาบอก กดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กรวดเร็วทันใจ Let's go
Access granted.
ไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้ยประตูแม่งโดนงัดว่ะ ประตูมันโดนระเบิดออกอะ ตัวนี้มีอะไรบ้างไม่มีใช่ไหมฝั่งนี้ล่ะ คนทุกซอกทุกมุมประตูเปิดไม่ได้สักอย่างโอเคสักทาง <laughs> หลอนไปแล้ว
Only one of those crushers could have slammed the doors that hard.
มีคัสเตอร์เท่านั้นที่ทำลายประตูนี้ได้นะ มันมี คัสเตอร์นี่เป็นตัวอะไรวะ อุ้ยห้องบอสได้เลย
That terminal should operate these cells.
แผงควบคุมนั้นใช้ จัดการกับห้องขัง
I can't tell if Cassandra's in one of them, though.
พวกนี้นะฉันไม่รู้ว่ามันมีคาซัน
Enough of this.
ด้าอยู่หรือเปล่านะไม่ต้องคิดมากเลยเปิดห้องขัง
Open those damn cells, squad.
Jonas,
เดี๋ยวนี้เลย
we don't know what's behind those doors.
โดนัทเราไม่รู้เลยว่าประตูพวกนั้นจะมีอะไร บ้างนะ
We might learn more by searching the room.
ถ้าค้นให้ทั่ว ห้องอาจจะเจอก็ได้ คือแบบว่า
Roger.
อาจจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง มีอันนี้ด้วยครับ
Let's see what's inside.
พยาบาลเก็บให้หมด โอเคเรามาดูนี้กันดีกว่านะครับเก็บ
Come on, team.
กู้เลย
Hey, I found something. Looks like a data pad.
เดี๋ยวเก็บ Data Pad ก่อนนะครับอ่านดูซิว่ามีอะไรบ้างข้างใน เราได้รู้อะไรบ้าง คือตอนเนี้ยอันนี้คือ Data Pad ที่บันทึกว่าห้องไหนมีอะไรบ้างนะครับก็คือ มันมีห้องแรกคือ4ตัวอย่างห้องที่2คือมี6ตัวอย่างชั้นต้นผมว่าน่าจะเป็น facehugger หรือว่าตัวอะไรสักอย่าง เราไม่ควรเปิดนะ ห้องที่ควรเปิดคือห้องที่4คือนักโทษนะครับกับ ห้องที่6นี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะมันไม่มีข้อมูลเว้ย การสังเกตแสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจควรดำเนินการทดลองกับนักโทษ โอเคห้อง4ห้อง4น่าจะปลอดภัยครับนี่ เปิดห้อง4เลย
We're in some real pretty shit now!
4 เครียดแล้วเครียดแล้วใจเย็น อุ้ย ใครอะครับ น้องๆ โอ้โอนี่จะเป็นน่าจะเป็นทหารนะครับ นี่ไง ไอเดี๋ยวโอ้ยกูตายแล้วล่ะ โอ้เยอะชิบหาย ตายละ เฮ้ยเรามาช่วยพอดีเหร
We're spotted.
อย่าเย้ง
Ah,
อ้อย
that was close.
เกือบแล้ว
Too damn close.
ฉันเกือบตายแล้วเนี่ย
That guy's injured. Toss him his gear and share our frequency.
เขาบาด เจ็บอยู่นะแต่ระวังให้ดีนะ
We need to talk. All right.
เอาวิทยุให้เขาด้วยล่ะ เอาละฉันจ่าโทมัสฮาร์เปอร์จาก
I'm Sergeant Jonas Harper, USS Otago.
US
And you are?
โอซาโก้ กูเป็นใครน่ะถ้าเป็น
In your debt. Name's Theo Stern,
นี่ชีวิตของนายนะทีโอเตอร์
Captain, WeiYu Corporate Security.
ผู้ก่อเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ
Price's famous associate, huh? How did a hotshot like you end up
ผู้ช่วย โปรดของไพ่อย่างนั้นเหรอ
Mind your tone, son.
ให้น้ำเสียงให้ดีหน่อย
Chasing Cassandra, of course,
เจ้าหนูฉันกำลังตามหาคาซันด้า
and losing good soldiers in the process.
ไง เสียทหารดีๆไป เยอะเลยด้วย
That base is a proper shithole.
แม่งโคตรเลวร้ายเลยใช่เรารู้
Yeah, we noticed.
เลย
I don't believe we met.
อันนี้ของ ถ้าว่ายังไม่ได้แนะนำตัว
Deputy Administrator Maiko Hayes,
นะ อดีตของผู้อำนวยการไมโกะ เฮด
formerly of Pioneer Station.
จากสถานีไพโอเนียน่ะ
Delighted.
ยินดีที่ได้รู้จัก ฟังนะพวก
Listen, folks, I need to take care of this wound fast.
ฉันต้องการ รักษาบาดแผลนี้ให้ไวเลยฉันว่า พวกนายคงมียา
I imagine you got a vehicle nearby.
พาหนะอยู่ แถวนี้นะฉันขอไปนั่งด้วยได้ป่ะ
May I pop in?
Depends. What's in it for us?
ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะแลกเปลี่ยนนะ
But first,
ข้อแรกเลย
I know my way out.
ฉันรู้ ทางออกฉันจะไปเป็นตัวถ่วงของพวกนายแน่นอน
I won't drag your men behind. Second, I can open the lab doors for you.
ไม่เป็นถ่วงนะ ข้อที่สองฉันเป็นเปิดประตูที่ห้องทดลองได้
Here, take a look.
เอาล่ะ ไหนมาดูสิ เราต้อง โอ้ดูกระเพก กระเพกอะครับน้องๆ ไหนมีอะไรบ้าง
Gotta love those code breakers.
worker ที่มันยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะ
Happy?
Join me in the APC,
ก็ได้มาหาฉันที่ APC
but don't try anything stupid.
แต่อย่าคิดจะทำอะไรโง่ๆเชียวนะเข้าใจหรือเปล่า
Clear?
Crystal.
Yeah boy เอาละ
All right. That Stern got us more rooms to explore.
สเตย์ทำให้
Hurry. We need to find Harper's daughter.
เรามีจุด สำรวจเพิ่มแล้วนะ เราต้องรีบ เราต้องกลับไปก่อนปะหรือว่าเรา
Check your vitals, squad.
ต้องเช็คก่อนใช่ไหม
Come on, team!
โอเคไปเช็คก่อน ประตูอื่นผมไม่เปิดแน่นอนอะแม่งน่ากลัวชิบหาย คุณรู้ไหมว่าคุณพยายามหยุด ยั้งสิ่งใดสิ่งมีชีวิตคือตัวตนของวิวัฒนาการขั้นสูงมนุษยชาติที่มาจาก จนถึงจุดสุดยอดเชื้อสายของมันถูกซับในทุกสิ่งทุกอย่างเป็นร่างของคุณและเป็นที่ ฝังร่างกายใหม่อันสมบูรณ์แบบนี่คือการขึ้นสู่สวรรค์มันคือการถวายตัวให้กับผู้
Keep talking, man.
เป็นเจ้า
Your ascension
พูดไปเรื่อยเลยว่ะ
soon enough.
เดี๋ยวแกได้ขึ้นสวรรค์จริงๆแน่ไอ้งั่ง
Move, move!
ถ้าหมายถึงSpace Marine แล้วก็มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ Space Jockey ไม่ใช่ Space Marine
There's something around.
ใครมากัน ของแกจริงๆเราต้องขึ้นไปก่อนไหมอ่ะ เหมือนเราจะต้อง โอเคสำรวจห้องทดลองต่อไปนะครับ วิ
On my way.
อ๋อ ของดี
Let's see what's inside.
ข้อสอบเลย อ๋อแล้วเขาเปิดประตูแบบว่าหมดทุกห้องแล้วใช่ไหม ผมอยากหาห้องที่ สามารถ save ได้ครับตอนนี้มันเกินเวลาไปค่อนข้างที่จะเยอะมากมาย
More signals incoming.
ไกลกองเลย save ได้ปะอ้าว save ได้พอดีเลยเ ชื่อมต่อ
Weld that door.
<laughs> ทดสอบเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นไงต่อนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปว่าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันเลยโอเค
Drone reacquired.
bye โอ้โหเย้
Can we get some rest?